ครั้งแรกกับการมาพบกันของตุ๊กตุ๊กพาหนะสามล้อสัญลักษณ์ของไทยและตัวจริงเรื่องการเดินทางเรย์ แมคโดนัลด์ พบกับการสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ของการเดินทางเที่ยวไทยด้วยตุ๊กตุ๊กร่วมสัมผัสทุกรสชาติของชีวิตบนท้องถนนที่พิชิตมาแล้วกว่าพันโค้งลุยทุกสภาพถนนทนทุกสภาพอากาศไปทุกที่ตามใจต้องการกว่า สองพัน กิโลเมตรกับ เก้า จังหวัดภาคเหนือของไทยใน Journey Thailand T T Rider ตุ๊กตุ๊กตะลุยล้านนา
สนับสนุนโดย
Honda Scoopy i ใหม่ สนุกมันรู้กัน Fun United
ก็มาที่น่านเนี่ยพอจะทราบอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นั่นก็คือการแข่งเรือคือทุกหมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านใหญ่ก็จะมีเรือประจำหมู่บ้านและการแข่งขันเนี่ยเขาบอกว่าเข้มข้นแล้วก็สนุกสนานมากๆเราโชคดีครับที่ได้มีโอกาสไปพิธีสู่ขวัญเรือนะครับที่หมู่บ้านเจดีก็มากันเยอะครับโดยเฉพาะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับก็มาร่วมทำพิธีกัน ก็เราก็ไม่ได้ติดต่อกันไว้ล่วงหน้านานนะครับบอกเมื่อคืนแล้วก็มาถ่ายกันเมื่อเช้าเลยก็รู้สึกว่า เขาจะทำพิธีสู่ขวัญเนี่ย เรือด้วยกันสองลำนะครับ
ที่ข้อที่ความเชื่อคือว่าพิธีบวงสรวงสู่ของสู่ขวัญพญานาคคือว่าเขาบ้านเขาว่า ความเชื่อว่าพญานาคที่เป็นบ้านเมืองน่านนะความเชื่อว่าเมืองน่านได้เป็นรูปพญานาค
อือฮึ
คือเริ่มต้นกันเท่าความคือหลวงปู่ผู้ค้านะผมได้เก็บไข่สองฟองที่ผลน้ำน่าน
ครับ
ก็ได้เจียวว่าเป็นรูปก็เป็นไข่พญานาค
อือฮึ
ก็เลยหัวเฮียเมืองน่านก็เลยมี
อืม
เป็นพญานาคมาถึงปัจจุบันนี่หัวเฮียใต้เฮียก็เลยพอดี บ้านเจดีย์นี่ก็เป็นแต่ก่อนมันเป็นเขตตำบลในเมืองเนาะ
อือฮึ
มันผู้ครองนครน่านมันก็ได้อุปถัมภ์วัดเจดีย์มาตลอดเขาย้ายหล่นมาเป็นคนอยู่ใต้เดี๋ยวนี้มันก็เลย
อือฮึ
เหตุประเพณีเขาก็ยังอยู่เดิมคือ เดิมนี่คือเสาพญานาคเนาะที่เขาอยู่ตั้งหน้าอุโบสถ
อือฮึ ครับ
เขาตั้งปีสิบสองเมษาก่อนจะเล่นน้ำน้ำตา เขามีความเจียนาคก็ถึงบวงสรวงจากนั้นมาก็ถึงหน้าเทศกาลแข่งเฮียเขาจะต้องมาพิธีบวงสรวง
อือฮึ
อ่าเนี้ยก่อนถึงว่าจะถึงพญานาคคือความเชื่อของบรรพบุรุษเนาะ
ครับผม
แต่ยังเป็นประเพณีอันหีดห้อยที่ว่า เก่าดังเดิม การเขาบอกรักษาประเพณีเก่าดังเดิมเพราะเยาวชนหรือน้องๆลูกหลานเขาจะบ่ได้หูประเพณี
ครับ
ท้องถิ่น ประเพณีท้องถิ่นในความเชื่อของพ่อว่า ได้ที่ตามห้อยมาจากของบรรพบุรุษมันนี้ก็ เป็นการดีลมเย็นดีมีความสุขมีความอิ่มใจถึงแม้จะเขาได้ทำอย่างทิ้งไปที่หีดห้อยต่างๆนี่คือได้ตามบรรพบุรุษ
อืม
บาสีสู่ควันก็ดีการหีดห้อยต่างๆนี่มันเป็น เป็นความอิ่มใจอิ่มใจของชุมชนของชนบทเขาเนาะ
อืม
ทำแล้วเสร็จกับมีความอิ่มใจมีความสมานสามัคคีมีความปองดองรักใคร วัฒนธรรมพื้นพื้นบ้านนี่เป็นความเจียที่ว่าทำให้เขายั่งยืนได้
อืมเพิ่งทราบมานะครับว่าที่ จังหวัดน่านนี่มีเรือแข่งเยอะ
แข่งเยอะ
สองสามร้อยลำเลยใช่ไหมครับขนาดนั้น
สองสองสองร้อยกว่าลำ
ครับผมก็ก่อนที่จะถึงฤดูกาลแข่งก็จะทำพิธี
ทำพิธีไปนี้ทุกทุกวัดทุกบ้าน
ทุกวัดทุกหมู่บ้าน
ทุกหมู่บ้าน
ฤดูการแข่งขันนี่จะเป็นช่วงไหนของปีครับก็
ช่วงของเดือนกันยา
คือ คือเขาจะออกพรรษา
ครับ
อืม
ออกพรรษานี่หมายความว่าปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว
อืม อืม
การแข่งเรือนี่เรือเมืองน่านจะไม่มีเอกลักษณ์เหมือนใครคือว่าหัวจะเป็นพญานาค
ครับผม
หางจะเป็นพญานาคหรือลูกเรือเป็นพญานาค
อืม ครับ
จะ
คือจังหวัดอื่นที่อื่นเนี่ย
ไม่มีแบบนี้
ไม่มี มีที่น่านที่เดียว
คือว่านาคนี่เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ หลังจากหน้าฝนมาเนี่ยนาคเนี่ย เทพเจ้าเนี่ยประทานน้ำให้พวกเราได้ดื่มได้กินได้ใช้ได้เพาะปลูก เมื่อออกพรรษาแล้วสิ้นฤดูฝนแล้วเราก็ทำพิธีขอบคุณพญานาค ก็เลยบวงสรวงท่านด้วยขอบคุณท่านด้วยที่ท่านประทาน น้ำประทานท่าให้พวกเรา จะมีจังหวัดน่านเนี่ยนะเป็นรูปหัวเรือพญานาคก็เอาออกพรรษาแล้วก็เอานาคมาเล่นน้ำคือเอาเรือมาเล่นน้ำ
ครับ
เป็นการขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าแห่งน้ำถ้าลำน้ำน่านนี่ตลอดลงไปนี่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกนครสวรรค์นี่
ครับ
จะแข่งเรือตลอด
ครับ
แต่ลำน้ำอื่นไม่มี
อืม
ปิงวังยมน่านสี่แควนี่ รวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานี่จะเป็นน้ำน่านสักครึ่งหนึ่ง
อืม
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยน้ำที่ไหลไปจากน้ำน่าน
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เรา นับถือบูชาพญานาค มาแต่ดึกดำบรรพ์โบราณทำให้น้ำน่านไม่เคยแห้งขอด ถึงแม้หน้าแล้งก็มีน้ำตลอด
อย่างนี้นี่พอทำเรื่องของพิธีกรรมเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็สามารถเอาเรือลงแล้วก็เริ่มซ้อมกันได้นะครับ
เราจะซ้อม
ทุก
ตอนช่วงเย็น
ทุก ช่วงเย็น
คือที่นี่เนี่ยเวลาหน้าแข่งเรือเนี่ย ชายฉกรรจ์มีหน้าที่มาพายเรือ
อือฮึ
ผู้หญิงคนชรามีหน้าที่ทำกับข้าวกับปลาให้ฝีพาย
แล้วก็มาเชียร์
แล้วก็เป็นกองเชียร์ด้วยให้ความ
มามาเชียร์
ครับ
สนับสนุน นะเพราะฉะนั้น การแข่งเรือพอมีประเพณีปั๊บเนี่ย ทุกหมู่บ้านจะร่วมมือกันอย่างนี้แหละครับทำให้เกิดความสมานสามัคคีเป็นกิจกรรมหลัก เป็นกิจกรรมที่เชิดหน้าชูตาของจังหวัดน่านมาทุกวันนี้
ครับผม
ทุกคนมีส่วนร่วม
อย่างนี้พี่เสร็จแล้วเย็นนี้ลงซ้อมเลยป่ะครับ
คือการบายศรีสู่ขวัญนี่ก่อนที่จะนำเรือเข้าฤดูการแข่งขันก่อนที่จะลงซ้อม เขาก็จะต้องบายศรีสู่ขวัญเพื่อเคารพ
อย่างน้อยก่อนวันหนึ่ง
บอกกล่าวแม่ย่านาง
อือฮึ
บอกกล่าวแม่ย่านางขออนุญาตแม่ย่านางเพราะว่าเรือทุกลำนี่ทำจากต้นไม้ใหญ่
ครับ
ต้องมีเทพประจำโดยเฉพาะจะมีไม้ตะเคียนบ้างอะไรพวกนี้นะ เขาถือว่ามี แม่ย่านางมีเทพเจ้าอยู่ในนั้น เรือทุกลำมีเทพรักษาคือแม่ย่านางหลังจากเราเคารพท่านแล้วอะไรแล้วขออนุญาตท่านแล้วเราก็นำเรือลงไปซ้อม
ครับ
นะก่อนจะแข่งก็ต้องไหว้ แม่ย่านางบอกกล่าวท่าน
ก่อนจะลงเรือ ลงเฮียต้องไหว
เราต้องไหว้ก่อน
ลงเฮียต้องไหวเฮียถึงจะเข้านั่งเฮียได้
ครับ
เอาเฮียคือว่า มีขอบคุณแม่ยานางเคารพแม่ยานางนะ
ครับอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากเห็นภาพบรรยากาศการซ้อมอย่างนี้ครับ
ครับ
พอจะ มีให้เห็นไหมครับใน
ได้ทุกเย็นนะฮะ
ครับผม
คือคุณจะเห็นเลยเลยว่าจากนี้เป็นต้นไปลำน้ำน่านตลอดแนวนะ ทุกบ้านเรือเรือจะลงซ้อมทุกเย็นเลย
อืม
เย็น
บางทีก็เช้าเย็น คุณจะเห็นเลยเป็นระยะระยะ ตั้งแต่อำเภอท่าวังผาถึงอำเภอสาเลยระยะทางร้อยกว่าโลนี่ สองข้างทางนี่เขาจะซ้อมเรือเริ่มซ้อมกันแล้วนะเพราะฉะนั้นเมืองน่านมีอารยธรรมเก่าแก่ดั้งเดิมมาพันปีก่อนเชียงใหม่อีก
เริ่มซ้อมกันแล้ว ครับ
ถ้าคุณอยากทราบว่าเออ ประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆของเรานี่ลึกซึ้งนะ
ครับ
เราจะสังเกตได้จากวัดวาอารามเรามีเยอะ สินค้าพื้นเมืองอะไรต่างๆก็ถ่ายทอดจากวัฒนธรรมโบราณผ้า การทอผ้า ผ้า ลายน้ำไหลของเมืองน่านก็มีชื่อ
ครับอ่าใช่แม่ผมฝากผมซื้อเหมือนกัน
อืม
บอกให้ไปเนี่ยถ้าไปน่านไป ไปซื้อผ้าไป กดน้ำไหลใช่ไหมครับ
ครับลาย
ถูกต้องไหมลายลายน้ำไหล
ลายน้ำไหล
น้ำไหลน้ำไหล
ลายลายน้ำไหล
ไทยหรือไทยพวน
คนไทยลื้อไทยไทยพวนเดี๋ยวผมขอไว้ให้นั่นก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ไปดู
ครับ
อืม
การซ้อมเรือ
ซ้อมครับ
ครับผม